กราบสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับท่านที่ เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดให้รับชมกันนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ จากอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ จากร้านยิ่งเจริญเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันหยุดนะครับ วันหยุดนะครับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ มาไลฟ์สดให้ชมเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านโต๊ะด้านตู้ด้านเตียงนะครับสนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันนะครับสนอกสนใจนะครับ เข้ามาเลือกหรือซื้อหาดูกันเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าชิ้นหนึ่งนะครับ สนอกสนใจร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเรานะครับอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็จะเป็นงานโต๊ะหมู่บูชานะครับ สนอกสนใจสิ inbox สอบถามราคากันเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับในเพจเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับไปกดไลค์กดแชร์ในเพจร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่า ครับมีสินค้าเลือกชมกันมากมายเยอะแยะแป้งไก่กันเลยทีเดียวนะครับ สนอกสนใจนะครับเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไป นะครับราคาไม่แพงอย่างที่ท่านคิดนะครับ จะเป็นในด้านโต๊ะด้านตู้ด้านเตียงนะครับสินค้าของเรามีมากมายท่าน ไว้รับชมรับนำเสนอกันนะครับไว้ใช้ประดับเกียรติในบ้านของท่านนะครับ สนอกสนใจไม่ว่าจะเป็นสินค้าชิ้นไหนเป็นงานในด้านโต๊ะหมู่บูชา นะครับโต๊ะหมู่บูชามีทุกแบบทุกไซส์ทุกขนาดตามที่ท่านต้องการนะครับทุกแบบทุกไซส์ทุกขนาดตามที่ท่านต้องการนะครับสวัสดีนะครับไม่ทราบว่าตื่นกันหรือยังนะครับไม่ทราบว่าตื่นกันหรือยังนะครับสวัสดีวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีนะครับสนอกสนใจครับเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไป นะครับ ร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเรานะครับมีสินค้าให้เลือกชมกันมากมายเยอะแยะแป๊ะไก่กันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านโต๊ะด้านตู้ด้านเตียงนะครับ มีสินค้าให้ชมกันมากมายโต๊ะตู้เตียงเคาน์เตอร์โค้ง แกะลายไม่แกะลายนะครับ โต๊ะหมู่บูชาหิ้งพระนะครับสนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไปร้านของเราอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเดี๋ยวผมจะพาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าสินค้าภายในร้านเรามีอะไรบ้างมีโต๊ะมีตู้มีเตียงตู้ใส่กับข้าวตู้วางหนังสือชั้นวางทีวี นะครับมีให้ท่านเลือกซื้อหากันมากมายเลย นะครับขอให้ท่านเข้ามาดูไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาดู ก็มีกำลังใจแล้วนะครับสนอกสนใจก็เข้ามาเลือกหรือซื้อหากัน นะครับ ดูไปดูกัน เป็นแนวทางการตัดสินใจนะครับที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นหนึ่งแนะนำร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้ในเพจ เจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเรานะครับมีสินค้ามานำเสนอให้ท่านเลือกชมเลือกซื้อหากันมากมายเยอะแยะแต่แป้งไก่กันเลยทีเดียวนะครับถ้าเราสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็จะเป็นตู้วางทีวีนะครับตู้วางทีวีมี4ลิ้นชักด้วยกันนะครับมี4ลิ้นชักมีชั้นวางเครื่องเล่นตรงกลางนะครับมีชั้นวางเครื่องเล่นตรงกลาง4ลิ้นชักแบบอ่อนช้อยกันเลยทีเดียว4ลิ้นชักแบบอ่อนช้อยกันเลยทีเดียวหรือจะเป็นในด้าน ตู้ นะครับตู้ไทยนะครับตู้ไทยที่วางติดกับตู้วางทีวีตู้ไทยนะครับมีลิ้นชักอยู่ด้านล่าง2ลิ้นชักนะครับมีลิ้นชักอยู่ด้านล่าง2ลิ้นชัก นะครับแล้วก็ด้านบนวางของได้เก็บของตุ๊กตาได้นะครับสนอกสนใจชิ้นไหน inbox รูปสอบถามกันเข้ามาได้เลยในข้อความนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ใส่พระใส่เพชรใส่พลอยใส่พระใส่เพชรใส่พลอยแล้วแต่ท่านจะเปิดร้านขายเพชรขายพลอยจะไปโชว์เครื่องประดับโชว์พระนะครับมีให้ท่านเลือกชมกันมากมาย นะครับจะเป็นเก้าอี้ที่อยู่ใต้ตู้พระ แล้วก็จะเป็นตู้ไว้สำหรับขายก๋วยเตี๋ยวเป็นงานไม้สักเก่านะครับตู้สำหรับขายก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นงานไม้สักเก่า นะครับเป็นตู้ไม้สักเก่านะครับมี1ชั้นแล้วก็มีบานเลื่อนอยู่ข้างในนะครับมี1ชั้นมีบานเลื่อนอยู่ข้างในถ้าเราสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไปหรือจะเป็นในด้าน ตู้วางข้างหัวเตียงนะครับวางบนเรือ เนี่ยเรือไว้ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับตู้ วางข้างหัวเตียงเนี่ยนะครับ มี3ลิ้นชัก ตู้ใส่ยานะครับตู้ใส่ยาหรือจะเป็น แหย่งไม้มาค่านะครับไม้แผ่นเดียวเลยครับที่วางอยู่ด้านล่างนี้นะครับ วางอยู่ด้านล่างนี้อันนี้จะเป็นตู้หัวเตียง ตู้วางข้างหัวเตียงแบบอ่อนช้อยนะครับตู้วางข้างหัวเตียงแบบอ่อนช้อยนะครับเพจร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าก็ปักหมุดไปให้แล้วนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับ ถ้าเราสนใจสินค้าชิ้นไหนหรือยังไงก็ inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีสินค้าให้เลือกกันมากมายเยอะแยะแป้ไก่กันเลยทีเดียว นะครับสำหรับเพจร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าครับมีตู้มีโต๊ะมีเตียงนะครับ มีโต๊ะหมู่บูชานะครับ มีตู้ใส่รองเท้าตู้วางทีวี โต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้านะครับสนใจชิ้นไหนก็อย่าลืม inbox สอบถาม ราคากันเข้ามานะครับเดี๋ยวตอบให้เลยนะครับ เดี๋ยวตอบให้เลยนะครับสนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไป นะครับหรือเข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้ในเพจเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับสนอกสนใจก็มาเลือกหรือซื้อหากันนะครับจากร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเราอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับมีสินค้าให้เลือกกันมากมายเยอะแยะแป๊กไก่กันเลยทีเดียวเข้ามาเลือกเข้ามาลื้อมาซื้อมาหาไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาดูก็ได้นะครับเราสนใจ ก็ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอยู่ระหว่างคลอง4ถึงคลอง5นะครับมีสินค้าให้เลือกกันมากมายเยอะแยะเลย นะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็กราบสวัสดี นะครับกราบสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้มาไลฟ์สดให้ชมนะครับสินค้าเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าจากเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอยู่ระหว่างคลอง4ถึงคลอง5นะครับสนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไปที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็เป็นตู้วางทีวีนะครับขนาดกว่าตู้โชว์นะครับตู้วางทีวีขนาดกว่าตู้โชว์นะครับ ซื้อเป็นเซตหรือซื้อเป็นแยกเดี่ยวเราก็ขายหมดเลยครับ ขายหมดทุกชิ้นทุกอย่างซื้อแล้วบริการส่งฟรีกรุงเทพและปริมณฑลหรือท่านใดที่มีเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าอยู่แล้วที่มันผุมันพัง นะครับที่มันผุมันพังคิดจะลอกสีทำสีร้านเรายินดีรับซ่อมรับทำนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้เลยนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้เลยยุคนี้ยุคทันสมัยนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกไม่ต้องขนมานะครับส่งรูปมา ราคาพอใจกันทำแล้วก็ไปรับมาทำกันนะครับสนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหาไม่ว่าจะเป็นงานตามแบบ built-in ใช้ไม้สักเก่าทำนะครับไม่ได้ใช้ไม้อัด สนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากัน นะครับร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่า อยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี นะครับมีสินค้าให้เลือกชมกัน มากมายเลย จะเป็นด้านในโต๊ะเป็นตู้เป็นเตียงนะครับตู้โชว์ตู้วางหนังสือตู้เขียนหนังสือ นะครับตู้โชว์หนังสือตู้เขียนหนังสือคงไม่มีมีแต่โต๊ะเขียนโต๊ะไว้สำหรับนั่งเขียนหนังสือนะครับสนอกสนใจนะครับจะเป็นตู้โชว์หนังสือตู้โชว์ตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับเอาไปประดับเกียรติในบ้านท่านนะครับอันนี้จะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าท่านใดที่มองหาตู้ใส่เสื้อผ้าของเรามีนำเสนอนะครับไซส์ขนาด2บาน3บาน1เมตร2เมตรนะครับมีให้ท่านเลือกชมเลือกหรือซื้อหากันเยอะแยะเลยหรือจะเป็นในด้านเตียงที่เห็นอยู่ด้านไกลๆนู้นใครอยากดูเตียงรูปเต็มๆนะครับ inbox สอบถามราคากันเข้ามาอยากดูรูปเตียงเป็นยังไงอ้าว inbox มาเดี๋ยวเราส่งเตียงกลับไปให้ท่านดูนะครับ ว่าเตียงเรามีแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับเป็นเตียงขนาด6ฟุตนะครับนอน2คนหรือจะนอนคนเดียวก็ได้นะครับสนอกสนใจก็เลือกหรือซื้อหากันไป เรามานำเสนอสินค้าดีๆงานดีๆให้ท่านได้รับชมรับทราบกันว่าร้านเรามีสินค้าแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ สนอกสนใจจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับโต๊ะทานอาหารโต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้มีขนาด2เมตร คูณเมตร เมตร80คูณเมตร นะครับ มีให้ท่านเลือกชมกันมากมายเยอะแยะแต่ไปไก่กันเลยทีเดียวจะเป็นงาน sideboard นะครับบานทึบบานโป่ง มีสินค้าให้เลือกชมกันเยอะแยะเลย ครับ สนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไปนะครับวันนี้มาไลฟ์สดให้ดูกันเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าภายในร้านเรามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นตู้ใส่รองเท้า นะครับตู้ใส่รองเท้าตู้แกะลายที่เห็นอยู่ด้านไกลๆนู้น นะครับจะเป็นตะเกียงจะเป็นลายเป็นอะไรนะครับมีให้ท่านเลือกชมเลือกหรือซื้อหากันเยอะแยะเลยนะครับโต๊ะทานข้าวก็มีหลายขนาดหลายไซส์หลายแบบ นะครับให้ท่านมาเลือกมาชมกันร้านเราอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ระหว่างคลอง4หรือคลอง5หรือท่านจะเข้าไปเลือกชมกันซื้อสินค้ากันในเพจร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับก็มีเพจไว้รองรับท่านนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปดูรูปกันในนั้นว่าสินค้าร้านเรามีอะไรบ้างนะครับพิมพ์คำว่า เจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าเพจก็จะเด้งขึ้นมาให้ท่านเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันนะครับกราบสวัสดีนะครับท่านที่เข้ามาใหม่หรือ ท่านที่ออกไปแล้วนะครับหรือท่านที่ต้องการจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าก็ยินดีแนะนำเสนอร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเราอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอยู่ระหว่างคลอง4ถึงคลอง5อันนี้ก็จะเป็นรูปเตียงนะครับเตียงนะครับที่ถ้าใครอยากดู เตียงแบบเต็มๆนะครับก็ส่ง inbox ข้อความมาแล้วส่งรูปเตียงให้ดูนะครับ สนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากัน นะครับราคามันแพงอย่างที่ท่านคิด นะครับ มีสินค้าให้ท่านเลือกชมเลือกซื้อหากันมากมายนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกราบสวัสดีนะครับ สนอกสนใจเลือกหรือซื้อหาเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าถ้าคิดหนึ่งก็แนะนำร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นตั่งเป็นเตียง เป็นแหย่งนะครับไม้มะค่าไม้สัก นะครับแกะลายไม่แกะลาย นะครับมีให้ท่านเลือกชมมากมายเยอะแยะแต่แปลไก่กันเลยทีเดียว นะครับส่วนอกสนใจก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ระหว่างคลอง4ถึงคลอง5นะครับแล้วเราสนใจสินค้าชิ้นไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับ ร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่ายินดีต้อนรับยินดีตอบทุกคำถามนะครับ สนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไป นะครับร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเรานะครับมีสินค้าให้เลือกชมกันมากมายเยอะแยะแต่แปลไก่ไม่ว่าจะเป็นงานในด้านโต๊ะหมู่บูชา นะครับ โต๊ะหมู่บูชามีทุกแบบทุกขนาดทุกไซส์ ตามที่ท่านต้องการนะครับ อยากได้แบบไหนอยากได้ราคาแบบไหนนะครับสนอกสนใจเข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไปนะครับร้านของเราบริการมา 20-30 ปีแล้ว สนอกสนใจนะครับแต่แอดมินจะตอบให้นะครับสนอกสนใจก็เข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไป นะครับ มีสินค้าให้เลือกกันมากมายเยอะแยะแต่แปะไก่กันเลยทีเดียว สวัสดีนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะสวัสดีนะครับ ตื่นกันหรือยังครับ วันนี้เรามี สินค้าเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่ามานำเสนอ ให้เลือกกันดูเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นตู้เป็นเตียง เป็นต่างนอนเตียงนอนนะครับสนอกสนใจก็เลือกหรือซื้อหากันไป นะครับ จะเป็นตู้ยาตู้วางข้างหัวเตียง นะครับ เป็นรถเข็น โต๊ะนักเรียนนะครับ มีสินค้าให้เลือกกันเยอะแยะตะแป๊ะไก่กันเลยทีเดียว นะครับ อันนี้จะเป็นตู้วางทีวี ขนาดกับตู้โชว์นะครับ หรือจะซื้อใบเดียวๆแล้วก็ขายนะครับ มีให้เลือกกันมากมายเยอะแยะเลย เป็นงานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ จากร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าครับอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ระหว่างคลอง4ถึงคลอง5นะครับ เข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไป ใบที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้าตรงก็เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าขนาด3บานนะครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าขนาด3บานนะครับ นี่นะครับ ใบนู้นก็เป็นขนาด2บานแล้วก็2บานนะครับ2บานแล้วก็เป็นหีบใส่ผ้านะครับ สนอกสนใจก็เข้ามาเลือกหรือซื้อหากันร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ อยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ระหว่างคลอง4ถึงคลอง5นะครับ มีสินค้าให้เลือกชมกันมากมาย หรือจะเป็นงานสั่งทำตามแบบ หรือท่านมีเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าอยู่แล้วก็ เข้า มาเอามาซ่อมเอามาทำนะครับ ส่ง มาตีราคากันก่อนแล้วก็รับซ่อมรับทำกันไปแล้ววันนี้ขอกราบลากันเพียงเท่านี้นะครับ ให้ดูกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ร้านเจ๊ทับทิมยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ